ท่านผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตทำความเข้าใจพื้นที่ตรงนี้นิดนึงฮะว่ามัน อยู่ๆมันกลายเป็นว่ากัมพูชามาล้ำที่เรายังไงฮะท่านอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะ
เออย่างนี้มันต้องถามทหารนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่า ตอนเนี้ยครับทางหมู่บ้านที่เขมรสร้างไว้อะ มันทำมันอะอยู่เป็น10 ปีแล้วครับ
โอ้เป็น10 ปีแล้วนะ
ครับครับ
โอ้ เป็นพื้นที่เป็นแผ่นดินไทยนะ
ก็ ทางทหารบอกว่างั้นครับไอ้เส้นแนวเขตนะครับ
เส้นแนวเขต1 ต่อ 50,000อ่ะเป็นของเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผู้ใหญ่บ้านพอจะทราบไหมว่าเอ๊ะเขาเริ่มเข้ามายังไงอ่ะ
เอมันเข้าไปลำบากครับเพราะว่า ทางทหารชำรากอะ อยู่ห่างจากแนวประมาณ กิโล2 กิโลอะครับ
อ๋อ
หมายถึงฐานทหารของไทยเนี่ยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้
ตามแนวมันจะมี เพิงเล็กๆอยู่ครับทหารอยู่เฉยๆครับ
อ๋อเป็นเพิงเล็กๆเท่านั้นเอง
อ๋อ ซึ่งอยู่ห่างจากไอ้ตรงที่กัมพูชาเขาล้ำเข้ามาเนี่ยประมาณกิโล2กิโลเลยเหรอคะ
ครับ ครับแต่ฐานทหารเป็นเพิงเล็กๆอ่ะห่างชายแดนประมาณ200 เมตรครับ
โอ้
เพราะว่าทาง ทหารเราจะไปอยู่ริมแนวเลย
ครับ
ทางกัมพูชาก็ไม่ให้อยู่
อืม
โอ้เหรอ
ครับ
โอ้เราอยู่ริมแนวเราเองก็ไม่ได้
ใช่ครับ
โอ้
ขนาดปักธงชาติไทยอะครับ
เออ
ทางไทยเราจะเอาเสาเหล็กไปปัก เขายังไม่ให้ปักเลย
เฮ้ย
เขา ปักในเขตเราอะครับ
เออ
อืม
ปักธงชาติไทยก็ไม่ได้
ใช่ครับตอนนั้น ปกติมันเป็นไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ธงชาติไทย
อ่า
แล้วเวลาไฟไหม้มันก็ไหม้ไป
ครับครับ
แต่ตอนเนี้ยครับทางชุดทหาร10534ครับเขาได้เอาเสาเหล็กไปปักอะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า
ตอนนี้ปักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับปักเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้ จะไปทำก็ไม่ได้
แต่เขาให้ถอนอยู่ครับแต่ว่าทางไทยเราไม่ถอน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เขาบอกว่าอะไรอะคะทำไมไม่ให้เราปักเขาอ้างว่าเป็นที่ของเขาหรือว่ายังไงคะกลัวปะทะหรือยังไงคะ
ผมก็ไม่ทราบไอ้ข้อเท็จจริงอะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ครับ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย ยังไงอยากให้เขาผลักดันคนกลับไป
ก็อยากให้ทำเขตไทยก็อยากให้เป็นของไทยอะครับ
อืมอืม
ครับ
เขาเข้ามาอยู่กันเยอะไหมฮะ
มันเป็นหมู่บ้านหลายหลังเหมือนกันนะครับ
โอ้
เออ
ทางแนวเขาครับชายแดนนะครับเขามีเสาไฟมีถนนอะไรเดินเรียบร้อยแล้วครับติด
อืม
โอ้
แนวครับ
อ๋อมีถนนสายถนนเรียบร้อยมีไฟเดินมาเรียบร้อย
ครับ ครับเสาไฟเดินไฟเลยมาตรฐานเลยครับ
โอ้
อ้อ
โหเป็นเรื่องเป็นราว
เสาโทรศัพท์อะไร ครับ
ค่ะซึ่งอยู่ในเขตไทยไหมคะตรงนี้
เสาสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยครับมีหมดเลย
เออ
ผมไม่มั่นใจครับ
อืม
มันจะอยู่เขตเขาด้วยครับเขาจะล้ำของเรานิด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 ๆเองครับ
อืม
อ่าอ่า
ก็มีทั้งส่วนที่ล้ำและทั้งส่วนที่อยู่ในเขตเขาด้วย
ครับ
มันค่อมกันมาน่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าทางไทยเราไม่ค่อยขึ้นไปอะครับ
อ
เราก็ไม่รู้
อ๋อ
ืม
เขตแดนจริงๆเขาก็ล้ำเราเขาอยู่ตามแนวอ่ะเขาก็ล้ำของเราเรื่อย
อ่าเพราะเราไม่ขึ้นไปประชิดแนวใช่ไหม
ๆครับ ใช่ใช่ครับ
หรือเราขึ้นไปเขาไม่ให้ขึ้นเหรอ ที่ผ่านมา
ทางทหารขึ้นอย่างเดียวครับทางชาวบ้านเขาไม่ให้ขึ้นอยู่แล้วครับ
โอ
ทาง้ไทยครับเขตไทยอ่ะ
เราสามารถอยู่ในเขตที่ห่างจากชายแดนได้สักเท่าไหร่ชาวบ้านอ่ะ
โอ้ชาวบ้านเยอะครับ2-3 กิโลครับห่างครับ
โอ้เหรอ
เพราะมันเป็นต้องขึ้นเนินเขาไปครับ
อืม
อ่าอ่า
แนวเขตมันอยู่บนเขาบรรทัด
ครับครับครับ
อ
คืรับ
ม
ก็เลยอาศัยจังหวะว่าชาวบ้านก็ไม่ค่อยขึ้นไปทหารก็ไม่ค่อยออกไปเขาก็ล้ำเข้ามาเรื่อย
ครับ ทหารเขาเปลี่ยน เปลี่ยนชุดเรื่อยๆครับเขาก็มา อยู่สักปีเขาก็ไปครับ
ๆอ๋อ
มันไม่เกิดปัญหาเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้เพิ่งมาเกิดปัญหาเดือนสองเดือนเนี่ย
อ่าอ่า
ก็เลยสืบไปสืบกันมา
ครับครับครับ
ครับ
อ๋อที่ผ่านมาทหารอาจจะมาประจำการแล้วก็ไปเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็ยังไม่รู้ว่าเน็ตเขตแนวอยู่ตรงไหนแน่อะไรครับ
อ่า อ๋อไอ้ทางนั้นก็เลย
อืม
ครับ
ล้ำเข้ามาเรื่อยๆแหลมมาเรื่อยๆโอ้โห
ใช่ใช่ครับ
จนกระทั่งเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยที่มีทหารประจำเต็มที่ละ
อืม ครับครับ
ต่อเนื่อง
ใช่ครับเติมกำลังตามแนวหน้าตลอดครับ
มันถึงเรื่องมาถึง
ครับ
ปังขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้ก็ไม่น่าได้นะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
อืม
ชาวบ้านเอายังไงอ่ะได้คุยกันไหมว่าเอ๊ะในพื้นที่เราจะทำยังไงดี ถ้าเป็นอย่างนี้
อืมก็อยากให้มันจบๆไปที่ครับเขาทำมาหากินอย่างนี้ก็ระแวงกันนะครับ
เออ
เพราะว่าก็รอคำสั่ง เดี๋ยวอพยพกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เกิดยิงกันไม่บอกฉุกเฉินอะไรเงี้ยก็ต้องอพยพไปกันอีกเงี้ยครับ
ครับครับ
อืม
ครับ
เศรษฐกิจมันก็แย่อย่างเงี้ยครับ
อยากให้จบคือในแง่ผลักดันให้กลับไปหรือว่าให้เจรจากันแบ่งพื้นที่ให้ชัดเจน
เจรจาให้มัน ใช่ครับ อย่างโดรนเนี่ยครับ ก็ฝั่งนู้นบินเหมือนบินมาทุกคืนเลยครับ
ทุกคืนเลย
อืม
ครับ
โอ
แล้วฝั่งเราทางทหารบินไปตามกับถึงฝั่งเขาอ่ะ
้
มันก็โดนตัดสัญญาณแล้ว มันมีแอนติโดรน
แอนตี้โดรน หมายถึงเวลาเราบินตามเขาตามโดรนมันเขากลับไปใช่ไหม
แต่ทางเรา ไม่มีเครื่องมือ ใช่ครับ
แต่ว่าของมันเนี่ยบินเข้ามาได้
อย่างแนวเราเขาบินมา บินได้ทั้งจังหวัดเลยครับ
เฮ้ย
อืม
โอ้ย
เหรอ
มันเราตัดสัญญาณเขาไม่ได้อะ
ทุกคืนเหรอ
เกือบทุกคืนครับ
เยอะไหมฮะมาทีนึง
โอ้โหคืนก็เป็นเกือบ10 ลำอะครับ
โอ้เหรอื
อ ม
ครับ
เข้ามาได้เลยเหรอเข้ามาในจังหวัดเลยเหรอ
บินชาวบ้านอะไรช่วยกันดูกันทุกคืนครับ
โอ้
มันไฟกระพริบแดงๆแดงๆมาทั่วท้องฟ้าเลยครับ
โอ้ทั่วทั้งฟ้าเลยนะ
ครับ
เราแจ้งเจ้าหน้าที่หรือยังฮะ
ก็แจ้งด้วยครับ แต่ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
แต่พอของเราบินตามกลับไปปั๊บเราไปไม่ได้ต่อเขาตัดสัญญาณ
จ้ะ เราไปปุ๊บโดนตัดสัญญาณโดนเราจะโดนสอยร่วงเลยครับร่วงเลย
อ๋อเราบินกลับไปเราโดนเราล่วงเลย
อืม
ครับ บินไปฝั่งเขาอะ
บินมาวันละเป็น10 ลำทุกวัน นานเรื่องคะเนี่ย
ครับเกือบเดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้เป็นเดือนเลยนะ
ครับ บินเยอะครับ
โอ้
เห็น
ผมก็อยากให้ทางไทยหาเครื่องมือไฮเทค
ค่ะ <coughs>
ตัดสัญญาณของเขามั่งอะ
อื
อืม
ม
ครับ
เอ๊ะเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยเรามีฐานลาดตระเวนของทหารไทยเนี่ยที่อยู่ลึกเข้าไปทางแถบฝั่งกัมพูชาเนี่ยเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่ๆเราล่นถอยกลับมาเหรอคะผู้ใหญ่
ครับ ครับครับ ก็ไม่ครับตึงกำลังอยู่เหมือนเดิมครับ
อืม
ตามแนวตลอดเลยครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
เพราะเราไว้ใจไม่ได้ครับ
อ๋อ อะแล้ว
อืม
ว่ามันเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง
ค่ะแล้วชาวบ้านในพื้นที่มีความกังวลมากน้อยแค่ไหนอะคะผู้ใหญ่
ครับ เขาก็ทำมาหากินปกติครับ
อืม
เพราะมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านคนไทยเยอะ
ครับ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 
ครับ
ไอ้ตรงแนวชายแดนนะคะที่ทหารกัมพูชาเขามาตั้งฐานมีหมู่บ้านกัมพูชาตรงนั้นน่ะมีพื้นที่ทำกินของคนไทยอยู่ด้วยไหมคะ
ชุ
หรือว่าเป็นเขา
ไม่มีครับทำไม่ได้ครับ
อืม
มันอยู่ในเขตป่าไม้ครับ
อ๋
ค่ะ
ของ
อืม
อ
ไทยครับ
แต่ฝั่งเขา
แล้วระเบิดเยอะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ฝั่งเขาเหมือนทำ
เดินออกนอกเส้นทางไม่ได้เลย
ครับ
ยางพาราอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับเขาปลูกยางพาราปลูกทุเรียนอะไรกันเยอะนะ
อืม
อ๋อ
ซึ่งก็ปลูกรุกเข้ามาเรื่อยๆอะนะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นพื้นที่ป่าของเราอ่ะซึ่งคนไทยไม่เข้าไป
อืมค่ะ
อืม
เป็นพื้นที่ป่ามีกับระเบิด
ใช่ครับ ทางไทยมันเสียเปรียบว่า ทางขึ้นเขามันเป็นเขาวางระเบิดไว้ ตอนยิงกันเกิดสงครามกันตอนปี28ครับ
ค่ะ
โอ้ปี 28
เขาวางระเบิดไว้ทั่วเลยครับครับ
อืม
อ๋อเพราะมันมีอนุสาวรีย์ยุทธการชำรากนะที่นั่นอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่า มีการสู้รบใหญ่ตอนนั้นปี28
ใช่ครับ
แล้วก็กับระเบิดก็
ระเบิดยังเหลือเยอะ
ตกค้างอยู่ในบริเวณนั้น
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เก็บกู้กันให้เรียบร้อยนะ
มันเก็บไม่หมดนะครับมันฝังดินมานานนะครับ
อ่า
ระเบิดครับ
ก็เป็นเหตุให้คนไทยเองก็ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆแถวนั้น
ก็ไปไม่ค่อยได้ครับเขตป่าไม้ ไปทำตัดไม้ยังโดนจับแบบ
อ่า แต่เขาก็
อะไรเงี้ยครับ แต่เขาอยู่ข้างบนไงครับเขาอยู่บนเนิน
ปักหลักเลย อ่า
เขาสามารถทำได้เต็มที่
โอ้
ครับ
เขาอยู่กันสักกี่หลังคาเรือนพอจะคาดการณ์ได้ไหมผู้ใหญ่
ผมไม่มั่นใจเลยครับ
อืมแต่มีทหารอยู่ด้วยใช่ไหม
ทหารฝั่งเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
มีครับมีฐานอยู่เขาอยู่ครับ
อ่า น่าจะทหารมาก่อนไหมแล้วค่อยๆระดมชาวบ้านมา
ก็คงประมาณนั้นครับ
อืม
อืม
อืมโอ้เป็น10 ปีแล้วด้วยนะตรงนี้
น่าจะเป็น10 ปีแล้วครับ
อ่าจริงๆทหารฝ่ายเราก็ต้องรู้นะ
ปลูกยางปลูกอะไรโตแล้วครับ ครับรู้น่าจะรู้ครับ
อ่า
แต่ทีนี้กำลังพลเขาเปลี่ยนกำลังพลเรื่อยๆอะครับมัน
อืม
ก็ มาอยู่แล้วก็ไปมาอยู่แล้วก็ไปเงี้ยครับ
อืม
มันเลยไม่มีใครที่ทำภารกิจต่อเนื่อง
ครับ
ไม่มีใครรับผิดชอบพื้นที่ต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
อ่า
ก็ดูแนวตามลวดหนามกั้นที่มีอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
อ๋อมาดู
เพราะเมื่อก่อนมันยัง คุยกันปกติอะครับ
อ่าอ่า
ไทยกับกัมพูชาเมื่อก่อนนะครับ
ครับครับครับ
ก่อนเกิดเรื่องนะครับ
อ่า ไอตอนปี 54 ที่เรา
ตอนนี้เหมือนเกิดเรื่องก็ไม่คุยกันเลย
ที่ ตอนปี54ที่ปะทะกันน่ะ ตรงแถวแถวนี้
อืม
มีปัญหาอะไรไหมฮะ
ก็ไม่มีครับ
อืมอืม
ครับ
อ๋อเพราะมันจะไปหนักแถวแถวเขาพระวิหารมากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าก็เลยอาศัยว่าจังหวะ ในพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะเบาบางหน่อย การปะทะเขาก็เลย
ใช่ครับ
ทำหมากินเพลินเลยคราวนี้
ครับ เพราะของเขา
เออ
มันของบ้านเรือนของไทยมันอยู่ห่างกันเยอะครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
นะ
อืม
อ่า
ก็เลยไม่ได้สนใจกัน
ค่ะทหารไทยเราเยอะไหมอะคะตรงบริเวณจุดเนี้ยค่ะ
ก็พอสมควรครับเพราะตกตึงกำลังกันตลอดตลอดครับ
อืม ค่ะ
อืมช่วงนี้นะ
ครับ ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตกันนะฝาก ยังไงฮะคือขอให้ปลอดภัยนะอยู่ในพื้นที่อ่ะ
ได้
ค่ะ
ก็อยากให้มันสงบอะถูกไหม
ได้ครับผม ขอบคุณครับ
อืม
ครับ
อยากให้คือบางคนบอกอยากให้ทำรั้วนะ ขนาดนั้นไหม
ครับ ก็ดีครับถ้าทำรั้วก็ดีเลยครับ
เออ
แต่นี่ งบประมาณอะไรก็มันจะเยอะ จะทำไหวกันเปล่า
อืม ค่ะ
แต่ต้องผลักดันคนที่เขาล้ำเข้ามากลับไปก่อนนะถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อชาวบ้านก็อยากให้ทำรั้ว
ครับเขาอยากครับเพราะว่า ไฟป่าอะไรก็มาทุกปีครับ
อืม
มันมาทางมันมาเข้าไทยครับ
ค่ะ
ไฟป่าจาก
มันไม่เกิดฝุ่น PM
กัมพูชา อืม
มาจากบนเขาครับ
ค่ะ
ลมมันพัดลงทะเลมันก็ผ่านบ้านเรือนประชาชน
อ๋อ
ทุกปีเลยครับ
อืม
มันเป็นไฟป่าธรรมชาติไหมหรือว่า
ก็ ไม่มั่นใจอะครับ
อ่า
อืม
เท่าที่ซาวเสียง
เพราะของเราอ่ะไม่
ค่ะชาวบ้านนะเขาอยากให้เปิดด่านไหมคะผู้ใหญ่
ของเราอ่ะจุดของเราไปนู่นไม่ได้เนี่ย
อืม
อะไรนะครับ
เท่าที่ซาวเสียงชาวบ้านเขาอยากให้เปิดด่านไหมคะ
ก็ไม่อยากอะครับเพราะว่า
อืม
เกิดปัญหากัน เรามาเปิดด่านเขาก็เข้าได้อย่างเงี้ยมาทำงานในไทยอีกก็ไม่อยากให้เข้ามาเงี้ย
อืม
อ๋อ นึกว่าชาวบ้านอยากให้จะไปมาหาสู่กันนะไม่ใช่เหรอ
ครับ ใหม่ใหม่แล้วครับเพราะว่า ส่งผลกระทบผลกระทบเยอะครับ
อ๋อ
อืม
เรื่องค้าขายอะไรอย่างงี้ตบเซาเยอะครับ
อืม
อืม
ไม่ปิดด่านจะไม่ยิ่งซบเซาเหรอ
อืม อะไรนะครับ
ปิดด่านเนี่ยจะไม่ยิ่งซบเซาหนักเหรอ
ก็ซบเซาครับแต่ว่า เขาก็รับจ้างทำหากินได้ อยู่ครับ
อ่า
ส่วนน้อยครับที่มีผลกระทบ
อืม
อ๋อเขาปรับตัวได้
อืม ใช่ครับ
แต่ถ้าเปิดด่านเนี่ยปัญหาเยอะ
เปิดด่านก็เหมือน ให้เขามาทำงานในไทยก็ เพราะต้นเรื่องก็เกิดจากเขาทั้งนั้นเลย
อืม
อืมคือชาวบ้านอยากให้เคลียร์ให้จบก่อนนะ
ครับ ทาง ใช่ครับ
อ่า อ๋อต้นเรื่องก็มาจากเขาทั้งนั้น
มันจะกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าอยู่ชายแดนเฉยๆครับส่งของไปฝั่งนู้นอ่ะจะกระทบเยอะอยู่
ค่ะ
อืมอืม
แต่เขาเข้าใจอยู่ครับ
อ่า
ครับ
อืม
บรรดาพ่อค้าที่ส่งของก็เข้าใจอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ชาวบ้านโดยรวมไม่อยากให้เปิด
ครับ
อ่า
เพราะว่าเกิดการเราสูญเสีย หลายรายอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ทาง ภาคอีสานเนี่ยครับ
ครับครับ
ครับเรื่องมาจากเขาทั้งนั้นเลย
เออฉะนั้นปิดต่อไป
นะ ใช่ครับ
ให้มันหยุดจริงๆนะค่อยเปิด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในพื้น
ให้มันเคลียร์ให้จบก่อนนะครับ
ให้เคลียร์ให้จบก่อนเพราะฉะนั้นไอ้ตรงชำรากเนี่ยเร่งด่วนคืออยากให้ยังไงฮะจัดการให้มันเด็ดขาดหรือยังไง
อยากให้ตามแนวครับจัดการให้เด็ดขาดครับใครบุกรุกใครอะไรเงี้ยครับ ครับ
เคลียร์ให้มันจบ
ใช่ครับ
สร้างรั้วได้ก็สร้างเลย
ได้เลยครับได้ดีเลยครับ